เป็น benign phyllodes ค่ะ ผ่าออกไปแล้วมีโอกาสเกิดซ้ำสูงมากไหมคะ แล้วถ้าเกิดซ้ำจะเกิดเป็นชนิดไหนคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป phyllodes นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ จะได้ทราบว่า phyllodes เนี่ยมันเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะสำหรับ benign phyllodes นะคะ เวลารักษาแล้วเนี่ยผ่าตัดออกแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับเป็นซ้ำเนี่ยประมาณ 8%ค่ะ ถ้าเป็น borderline phyllodes นะคะ โอกาสก็จะสูงกว่าค่ะประมาณ 13%และถ้าเป็น malignant นะคะ ซึ่งเป็น phyllodes ชนิดที่ดุที่สุดนะคะ โอกาสกลับเป็นซ้ำเนี่ยประมาณ 18%ค่ะ นั่นแปลว่าถ้าเป็น benign phyllodes เนี่ยหายได้ค่ะประมาณ 92%นะคะ ทีนี้เวลามันกลับเป็นซ้ำเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นภายในประมาณ 2 ปีหลังจากที่รักษาครบไปแล้วนะคะ และปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเสี่ยงการกลับเป็นซ้ำได้มากที่สุดเนี่ยก็คือการผ่าตัดออกไม่เกลี้ยงนั่นเองค่ะ ปกติแล้วเวลาหมอผ่าตัด phyllodes นะคะ หมอจะเอาขอบเนี่ยค่ะ ให้มันเกินก้อนเนื้องอกเนี่ยประมาณอย่างน้อยประมาณ 1 เซนทุกๆด้านนะคะ โอกาสที่กลับเป็นซ้ำเนี่ยก็จะน้อยที่สุดค่ะ และเวลามันกลับเป็นซ้ำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นชนิดเดิมค่ะ โอกาสที่มันจะเปลี่ยนชนิดเช่นจาก benign เป็น malignant phyllodes เนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็โอกาสที่มันจะแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยเช่นเดียวกันค่ะ